สวัสดีท่านนะครับผม พบกับ Metal Player นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาคงมา cast อะไรหรอก แย่กูมีเงิน พอดีรวยรวย มีเงินอยู่ยี่สิบเหรียญครับ ก็ตอนแรกตอนแรกว่ากะว่าจะซื้อ DayZ ครับ ซื้อ DayZ DayZ Standalone
Peggy eighteen.
ถ้าผมซื้อ DayZ นะ ผมต้องเพิ่มอีก เก้าเหรียญ อ่า ก็จะได้แล้ว แต่ถ้าว่า DayZ มันตอนนี้มันไม่มีอะไรจะเล่นครับ ลองดูก่อนนะ อ่า DayZ DayZ Standalone มันต่างจาก mod เยอะนะผม Standalone แต่เวลาเปิดแผนที่ขึ้นมาแม่งไม่มีอันนี้ให้เว้ย มันไม่มีตัวแสดงให้ มันเป็นแผนที่เลยอะ เราต้องจำจำพื้นที่ว่าเราอยู่ตรงไหน นะ เอ้ยภาพแม่งสวยดีครับ เจ๋ง เราสามารถพูดคุยกันได้ ก็เหมือนเกม Survival Survival เหมือน WarZ ครับ แต่ แต่มัน มันดีกว่า ทั้ง เอ็ม เอ็ม โอ ทั้ง Survival แต่ไม่มีเก็บเวลนะ WarZ เก็บเวล เจ๋งมากครับ โอเคครับ ตอนนี้เราไปดู Infestation Survival Story หรือมันเปลี่ยนมาจาก WarZ ที่นี่มันถูกสุดแล้วครับผม เป็นเกม แนว Survival ที่ถูกที่สุดแล้ว นะ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ ก็คือ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ลดถูก ถูกไว้ให้พวกแฮกเกอร์มันเล่นกัน ก็เลยเป็นดีเหมือนกันครับผม เล่นไปถ้าเล่น ถ้ามีเพื่อนนะเล่นแล้วมันครับ แต่ไม่มีเพื่อนนะเล่นแล้วขี้เกียจเล่น ก็มีล่าบงล่าบอสเก็บ เอ็ก พี ครับผม ปัญหาอย่างแรกก็คือ
Peggy eighteen.
โปรครับ มีโปรทุกอันเลยครับ อ่า DayZ แล้วเราจะไปที่ จะมีแนะนำอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง แนะนำ สิบสี่ เหรียญ Nether น่าจะใช่นะ อันนี้เป็นเกมฆ่าพวก monster ครับ ฆ่าพวก monster ครับผม ก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดเหมือนกันครับผม อ่า แนวเรียกว่าอะไร ออนไลน์เหมือนกันครับ ออนไลน์ Survival แต่นี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
So,
อ่า นี่เอาหาของฆ่า monster ไป เรื่อยๆ
but it's not a secret.
นี่จะถูกกว่าครับผม
Knows what caused the
มันดีก็คือว่าเราสามารถฆ่ากันได้ครับ โป้งเดียวจอด แตกตายครับผม โอ้ย คือว่าเราฆ่ากันได้อะ
And death.
เจ๋งมากนะครับ อันนี้ อันนี้ The Death Risker น่าจะใช่แหละ อันนี้เป็นเกมก็เป็นกันครับผมเหมือน War Z เลย แต่ไม่ออนไลน์
Artwork all around. We can intensities of the terrain system has been.
ไม่ค่อยสวยครับภาพไม่ค่อยสวยกราฟิกมันก็ไม่สวยเลย ขายอยู่ที่กี่เหรียญวะ สิบเก้า เฮียขายโคตรแพงสัส ก็เหมือนข้าวซอมบี้ธรรมดาครับ ดูดูอ่ะดู
We are making a zombie survival game in the purest sense.
อ่า แต่มัน
No mutant zombies, no nonsense.
ไม่ ไม่ผมว่าไม่ค่อยดีนะ
Just zombies and classic shambling zombies.
โอ้สิบเก้าเหรียญผม ไปซื้อรัดดีกว่า อ่า ดูรัดกัน รัสเป็นเกมที่เพลิดเพลินในการเล่นครับ คนเล่นครั้งแรกอาจจะเรียกว่าอะไรเล่นแล้วก็ตายใช่ไหม เริ่มมาก็ตายกันเลย เกมนี้เป็นระบบสร้างบ้านครับผม เป็นสร้างบ้าน ล่าสัตว์ ส่วนประกอบหา หาของอ่ะ เออ เฮ้ย อันนี้เนี่ยสมจริงกว่าครับผม ว่าเกิดมาครั้งแรกไม่มีอะไรเลย ไม่มีชุดเลย เป็นตัวโป๊ะเปล่าๆครับ เหมือน เรียกว่าอะไรเกิดมาปุ๊บก็มีแต่จูครับ นะฮะ สิบเก้าเหรียญ อ่า เกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะ เล่นหลายคน คำ โอเค เราสามารถเจอเพื่อนได้ ความต้องการของระบบก็กราฟิกสูงมากเลยครับ แรมอย่างน้อยต้องสี่จิกแล้วครับผม โอ้ยเดี๋ยวนี้คอมใครก็แรงได้หมดแล้วครับ ตอนนี้มีสองตัวเลือกคือผมจะซื้อ DayZ กับรัดนะฮะ แต่ไม่รู้ซื้ออะไรดีวะ
Peggy eighteen.
DayZ มันก็เหมือน WarZ อ่ะ มัน มันยากตรงที่เราดูแผนที่ปุ๊บแล้วเราไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนครับ มันต้องจำแผนที่ครับ จะให้เพื่อนมาเล่นก็เล่นได้ แต่มันแพงอ่ะ ใครจะมาซื้อเล่นวะเนี่ยกู ยี่สิบเก้าเหรียญครับ
Peggy eighteen.
โอ้ย และเป็นเกมกราฟิกที่โหดเหมือนกันครับผม มีทั้งเป็นหวัดฝนตก ฟ้าร้องฝนตกเป็นหวัด มีหมดเลย ไม่สบาย ไม่มีหลอดหิวข้าวด้วย แต่ตัวละครจะพูดได้ว่าเราหิวข้าวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เกมระหว่างการพัฒนาครับผม เราไปดู Rust กัน Rust ก็เหมือน DayZ แต่เล่นเพลินกว่า อินดี้นะ <laughs> สมบทบาทนะครับ อ่า ค่อนข้างจะดีครับผม อันนี้ไม่เอาดีกว่า ยี่สิบสี่เหรียญ เป็นก็บอกอยู่ว่ารีวิวการตัดสินใจ เกมนี้เป็นเกมในชีวิตเราสร้างบ้านคล้าย Minecraft ใช่ แต่ก็ดีกว่าเพราะว่ากราฟกราฟิกมันไง ก็ต้องหาส่วนผสมในการสร้างอะไรต่างๆ กล่องเครื่องมือ การประกอบปืนอะไรเงี้ย เกมที่เจ๋งมากผม ตัดสินใจเลือกเอาอะไรดีครับ DayZ กับ Rust ติ๊กต็อก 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 เดี๋ยวขอไปดูหน้านี้ก่อน เกมที่ขายดีตอนนี้ก็น่าจะเป็น DayZ ขายดี อ่า มีเพื่อนผมเล่นอยู่แค่สองคนเองนะฮะ ส่วนนี้ เอาอะไรดีวะ DayZ ผมก็ว่า ผมเคยเล่นแล้วนะ จนมันเบื่อ ก็อยากลอง Rust บ้างว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวทำน้องดีกว่าวะ มีใครเล่นบ้าง เอาไลน์เข้า ไม่มีใครเล่นเลยวะ ส่วน WarZ ผมมีอยู่แล้วนะฮะ ในเกมมีแค่นี้ มามีที่ยังไม่ได้ติดตั้งอีกเยอะ ที่ cast กันก็มีนะฮะ ที่ cast กันมีแล้ววะ ในนี้ไม่น่าจะมี นี่ นี่มี Dead Out ที่ cast กัน อ่า เออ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  ถามใครเดีย แป๊บหนึ่ง เอ้า ช่างอะโอเค ตัดสินใจแล้วว่าผมต้องการเกม Rust โอเคครับผม เอาวะ เอาวะ เอาเอง เอาวะ เอาเอง ซึ่ง DayZ ผมก็เคยเล่นมาแล้วไง แต่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่เอา Rust ก่อน ค่อยเก็บตังค์ซื้อทีหลัง ไอ้เหี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ ซื้อให้ตัวเองครับ ช่วยตัวเอง โอเคครับ กด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม อ้ายโอเค ได้นะครับโอ้ย เราก็เหลือหนึ่งเหรียญทุยหรือไว้ทำเตี่ยอะไรหนึ่งเหรียญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งดิโอเค โอ้ยขอบคุณที่มาดูกันวันนี้นะ เจอกันใหม่ ในเกมต่อไป อยากให้แคสเกมอะไร บอกได้จ้าเดี๋ยวหาให้ บ๊ายบายสวัสดีครับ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 